สวัสดีครับวันนี้จะอธิบายในส่วนของเมนู เอ่อ เมนูจอยสติ๊ก remote ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คืออันดับแรกคือปุ่มนี้ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม เปิดก็คือกด หนึ่ง สอง จ้ำนะครับ มันก็จะติด ประมาณนี้ จิ้มสัญญาณ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม auto land ครับ การสตาร์ทก็คือทำประมาณตัว V เดี๋ยวปิดก่อน ประมาณนี้ V ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็นปุ่มชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็ ตัวสาย connector เสียบพ่วงกับมือถือ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม auto return home home point ดึงมาปุ๊บ มันก็ return เลย ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม control ในส่วนของ F F stop นะครับ ก็คือค่า ค่า F ครับ ก็คือ รูรับแสงครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม control gimbal ขึ้นลงต่างๆ ด้านล่าง ด้านล่างจะมีสองปุ่มก็คือ วิดีโอ ตัวนี้วิดีโอ ตัวนี้ photo ครับ โอเคครับ ประมาณนี้